เราอยู่ในโลกแห่งความเปลี่ยนแปลง บางครั้งก็เปลี่ยนในทางที่ดีบางครั้งก็เปลี่ยนในทางที่ไม่ดี เราต้องทำใจของเรามันตั้งมั่น ให้มันแน่นอนอยู่ในตัวเราจึงจะได้เลือกเฟ้นว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เพราะถ้าหากว่าเราวิ่งกับสิ่งตามที่เข้ามา มันก็ไม่รู้ ก็เป็นไปตามเขาก็ บางทีก็โง่ไปตามเขา เพราะใจของเราคล้อยไปตามเขา เราต้องให้ใจมันแยกตัวออกเป็นเอกเทศท่านจึงสอนให้ทำใจให้เป็นสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจ แต่งลมของเราให้เป็นที่สบาย ทั้งเข้าทั้งออก ใจของเราก็ยินดีที่จะตั้งมั่นอยู่กับความสบายนั้น แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าใจอีกส่วนนั้นมันอยากจะเที่ยว เพราะฉะนั้นต้องทำความตั้งใจของเราให้มันมั่นคง เราจะอยู่ตรงนี้ ถ้าจะไปไหนก็ต้องไปด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่ไปแบบด้วยอารมณ์ พอใจของเราถ้าไม่ได้อบรมทั้งเพราะว่ามันกลับกลอกง่ายที่สุดเร็วที่สุดจนไม่มีอะไรที่จะเทียบได้ ความเร็วของใจเวลามันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นต้องป้องกันจิตใจของเราเป็นผู้มีสติผู้มีปัญญา ถ้ามีสมาธิอยู่ในตัว เราจะได้เลือกเฟ้นว่าใจของเราเมื่อมันเปลี่ยนไปอีกส่วนนึงก็พอจะจับได้ว่ามันเปลี่ยนในทางที่ดีเราก็ต้องยั้งไว้ ไม่งั้นก็วิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่กลับไปกลับมาเอาแน่นอนไม่ได้ถ้าใจของเราไม่แน่นอนอะไรในโลกนี้มันจะแน่นอน นอกจากความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเพราะความไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำใจของเราให้มันมั่นคงอยู่ในตัว ไม่ให้มันเปลี่ยนนะง่าย ไม่ให้มันไหวไปไหวมาง่ายๆให้เป็นใจที่เชื่อตัวเองได้ นั่นจึงจะเป็นที่พึ่งของเราได้